พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณลอรี่ ฮอลเวย์ อิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อ ชมดาว อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมปฐมกาลบทที่หนึ่ง ข้อ สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมดาเนียลบทที่ สิบสอง ข้อ สาม และบรรดาคนที่ฉลาดจะส่องแสงเหมือนแสงฟ้า และบรรดาผู้ที่ได้ให้คนเป็นอันมากมาสู่ความชอบธรรม จะส่องแสงเหมือนอย่างดาวเป็นนิจนิรันดร์ คุณลอรี่ ฮอลเวย์เป็นพยานว่า
ดิฉันอาศัยอยู่ในพื้นที่ชนบท ดิฉันรู้สึกผ่อนคลายที่จะออกไปข้างนอก และจ้องมองดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับในเวลากลางคืน เมื่อมีการคาดการณ์ว่าจะมีปรากฏการณ์ฝนดาวตกในพื้นที่ของดิฉัน ดิฉันจึงไปยืนบนดาดฟ้าโดยเอนศีรษะไปด้านหลังเพื่อค้นหาฝนดาวตก ขณะที่ยืนอยู่บนดาดฟ้าโดยมีบ้านอยู่ด้านหลัง ดิฉันเห็นท้องฟ้ายามค่ำคืนเพียงครึ่งเดียว อาจมีดาวตกปรากฏที่บางส่วนของท้องฟ้าที่ดิฉันมองไม่เห็น เป็นพระคุณพระเจ้าที่พระองค์มองเห็นภาพรวมทั้งหมด พระเจ้าสร้างเราและทรงทราบถึงความล้มเหลวและชัยชนะในอดีตของเรา พระเจ้ารู้ว่าอนาคตของเราจะเป็นอย่างไร พระเจ้าตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า พระหัตถ์ของพระเจ้าสถิตอยู่กับเราทุกวัน พระองค์ทรงรัก ทรงนำทาง ทรงปกป้อง และทรงให้อภัยแก่เรา พระเจ้าสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก รวมถึงพืชและสัตว์ทั้งหมด รวมถึงเราทั้งหลายด้วย เราสามารถขอบคุณพระเจ้าที่มองเห็นทุกสิ่งทั้งหมด และเราแต่ละคนมีความสำคัญต่อพระผู้สร้างของเราด้วย ข้อคิดสำหรับวันนี้ การรู้ว่าพระเจ้าทรงทอดพระเนตรทุกอย่าง ทำให้ข้าพเจ้าได้รับการเล้าโลมใจ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน การทรงสร้างของพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงมอบความรักแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในแต่ละวัน ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายจดจ่ออยู่กับพระองค์ เพื่อที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเลือกที่จะถวายเกียรติและพระสิริแด่พระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ